Denza N8L ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้ว โดยเป็นรถ SUV ขนาด 6 ที่นั่งที่มีความยาวถึง 5.2 เมตร และมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1.45 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์สำหรับครอบครัวที่มีพื้นที่กว้างขวางและสะดวกสบาย Denza ซึ่งเป็นแบรนด์พรีเมียมในเครือของ BYD ได้เริ่มเปิดให้จองรถยนต์รุ่น N8L ล่วงหน้า โดยรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวด้วยการเป็น SUV ขนาดใหญ่ที่มีที่นั่งถึง 6 ที่นั่ง ในช่วงการเปิดจองล่วงหน้า Denza N8L มีให้เลือก 2 รุ่นย่อย โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 319,800 หยวน ประมาณ 1.45 ล้านบาท และ 349,800 หยวน ประมาณ 1.58 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับรถยนต์ในระดับนี้ Denza N8L เป็นรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริด PHEV ขนาดใหญ่ที่มีความยาว 5,200 มิลลิเมตร กว้าง 1,999 มิลลิเมตร และสูง 1,820 มิลลิเมตร โดยมีระยะฐานล้อที่ยาวถึง 3,075 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร หากมองในแง่ของขนาด Denza N8L อาจถือเป็นรุ่นที่มีขนาดเล็กกว่ารถ Denza N9 SUV ซึ่งเป็นรุ่นเรือธงที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคม โดย N9 มีขนาดความยาว 5,258 มิลลิเมตร กว้าง 2,030 มิลลิเมตร และสูง 1,830 มิลลิเมตร พร้อมระยะฐานล้อ 3,125 มิลลิเมตร รุ่น N8L ได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี E3 ของ BYD ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกปรับขนาดจาก E4 ที่ออกแบบมาสำหรับรถยนต์หรูหรา โดยเทคโนโลยี E3 นี้ช่วยให้รถมีมอเตอร์อิสระ 3 ตัวที่สามารถขับเคลื่อนและเลี้ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มอเตอร์ด้านหน้าของ N8L มีพลังสูงสุดถึง 200 กิโลวัตต์ ขณะที่มอเตอร์ด้านหลังทั้ง 2 ตัวให้กำลังสูงสุดตัวละ 180 กิโลวัตต์ นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ที่มีปริมาตรกระบอกสูบ 1,995 มล ซึ่งให้กำลัง 152 กิโลวัตต์ และสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.9 วินาที Denza N8L ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับ PHEV โดยสามารถวิ่งได้ระยะทาง 230 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC และเมื่อรวมกับน้ำมันเต็มถังและแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มจะสามารถวิ่งได้รวมกันถึง 1,300 กิโลเมตร รถยนต์รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมายเช่นตู้เย็นในรถ จอความบันเทิงขนาดใหญ่สำหรับเบาะหลัง และการผสานรวมกับ DiSus-A เพื่อเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ นอกจากนี้ Denza N8L ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่น่าสนใจเช่นระบบควบคุมแชสซี DiSUS-A ของ BYD และระบบรักษาเสถียรภาพเมื่อยางแบนที่ความเร็วสูง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ก่อนหน้านี้ Denza เคยเปิดตัวรุ่น N8 ในเดือนสิงหาคม 2023 แต่รุ่นนี้ได้ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้ว โดยการออกแบบภายนอกของ N8L มีความแตกต่างจาก N8 อย่างชัดเจน ในด้านยอดขาย Denza มีการขายรถยนต์ได้ถึง 1,993 คันในเดือนสิงหาคม ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 20.06%เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว และเพิ่มขึ้น 5.43%จากเดือนกรกฎาคม ข้อมูลจาก CNEV Post ยอดขายในเดือนสิงหาคมประกอบด้วยรุ่น D9 MPV จำนวน 8,712 คัน Z9 Series 1,102 คัน N9 จำนวน 2,021 คัน และ N7 จำนวน 158 คัน ในท้ายที่สุดคุณคิดว่า Denza N8L จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในตลาด SUV ได้หรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนารถยนต์รุ่นนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่าง